ได้อยู่แล้ว
วันนี้ผมมาสัมภาษณ์ ดรเกียรติวรรณ อมาตยกุลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Self Esteem ก็คือ เอ่อการจะทำให้ตัวเองมีคุณค่าขึ้นนะครับ
เออให้เห็นคุณค่าของตัวเอง
ครับ เรียนถามอาจารย์ว่า ศาสตร์เรื่องการเห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยมันมีมานานมากน้อยแค่ไหนหรือยังครับ
มีมีมานานแล้วนะอันนี้เป็นเป็นแนวคิดของมนุษย์นิยมเขาเรียกว่ากลุ่มฮิวแมนิสต์ ถ้าเอาตามตำราเขาบอกประมาณหนึ่งเก้าสี่สามกี่ปีแล้วหนึ่งเก้าสี่สาม ก็ห้าสิบกว่าปีแล้ว
เจ็ดสิบ
ฮะเจ็ดสิบแล้ว
เกือบเจ็ดสิบปี อ๋อก็สงครามโลกครั้งที่สอง หนึ่งเก้าสี่สี่สี่ห้าประมาณ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
หกสิบเกือบเจ็ดสิบปี
อ่า ก็ มาผู้นำก็ชื่อชื่อแมสโล
หกสิบแปดปี
ชื่อแมสโล
อับราฮัมมัสโล
อ่าอับราฮัมแมสโลที่เขาพูดเรื่อง
ครับ
เขาแค่พูดเรื่องสามเหลี่ยม hierarchy ความต้องการของของของมนุษย์นะนะ
Hierarchy ครับ
เขาก็พูดถึงเรื่องนี้ แต่คนก็จะตีความสิ่งนี้แตกต่างกันโดยเฉพาะในโลกทุนนิยมเนี่ย
ครับ
ตีตีความตีความแตกต่างกัน เขาบอกว่าเขาศึกษาในแนวคิดของเขาเนี่ยเขาศึกษาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับความต้องการข้างในของมนุษย์ เขาบอกว่ามนุษย์ต้องการ พอถึงขั้นที่สี่เนี่ย ขั้นหนึ่งสองสามก็คือความต้องการ การมีชีวิตรอด survival need อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ safety need แล้วก็ต้องการความรักจากคนอื่น อันนี้เป็นความต้องการซึ่งมีทั้งมนุษย์และสัตว์ชนิดอื่นเหมือนกันหมด แต่ถ้าจะเป็นคนได้มันต้องเลยไปถึงความต้องการขั้นที่สี่ ที่เขาเรียกว่า esteem นี้เห็นคุณค่าของตัวเองโดยที่ไม่ต้อง พึ่งคนอื่นไม่ได้คนอื่นอาจจะไม่เห็นคุณค่าคุณชีพธรรมจะไม่เห็นคุณค่าผมแต่ผมเห็นคุณค่าของผมเอง แต่คำนี้มันเป็นคำที่ ที่
เข้าใจยากเลย
วุ่นและเข้าใจยากชุลมุนเพราะมันเป็นอย่างนี้ครับ โดยเฉพาะในในโลกของของทุนนิยมซึ่งเน้นเรื่องวัตถุอะไรต่างๆ Self Esteem มันมีสองอย่าง Self Esteem แบบ to be to be อย่างที่เราเป็น to be แต่ปกติเนี่ย ที่คนเป็นอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่า pseudo self esteem pseudo คือปลอม ปลอมเขาเรียกว่าเป็นแบบ to have เช่น to have คือต้องมีต้องมีนั่นต้องมีนี่ต้องมีนั่นถึงจะมีเห็นคุณค่าของตัวเอง
อืม
เช่นคนที่ทำต้องขับรถอย่างนี้ ต้องได้ปริญญานี้ต้องได้ปริญญานี้ถึงจะมี เห็นคุณค่าของตัวเองหรือต้องมีบ้านใหญ่ขนาดนี้ต้องมีแฟนสวยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็มันเฟกมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่อันนั้น
ครับ
ไม่แต่คนจะตีความตอนนี้เปลี่ยนไปหมดเลยนั่งรถแบบนี้นะโฆษณารถก็จะมีนั่งรถแบบนี้ได้คุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองเรียนหนังสืออย่างนี้ได้แต่อันนี้หมายถึงว่าเห็นคุณค่า จากข้างใน ไม่ต้องจบด็อกเตอร์ก็ได้ไม่ต้องมีรถหรูขับก็ได้เห็นเห็นคุณค่าของของตัวเอง มันมีคำกล่าวเขาบอกว่า แม้ ภูเขาไฟฟูจินั้นสวย แต่ภูเขาลูกอื่นก็ไม่ได้ด้อยค่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรจงเป็นให้ดีที่สุด
ครับ
เห็นคุณค่าของตัวเอง พร้อมๆกับเห็นคุณค่าของของคนอื่นๆด้วย
แล้วเราจะสร้างมันได้ไงฮะอาจารย์เพราะว่าปกติ
อืม
มันผมว่ามันค่อนข้าง
ทำยังไงถึงจะมีสิ่งนี้ใช่ไหมครับทำไงถึงรู้สึก
ใช่ฮะสมมุติว่าอย่างคนอ่ะสมมุติอย่างโทษนะไม่ได้ลบหลู่แล้วอย่างคนเก็บขยะ
ครับ
แล้วว่า ในสิบเนี่ยซึ่งจะต้อง
ซึ่งอาจจะมี self esteem มากกว่า
รับต้องรับจะต้องรับรับใช้คนไปตลอดชีวิตใช่ไหมฮะหรือว่าคนที่อยู่ในธุรกิจบริการอะไรเงี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า อืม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 
ก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะอย่างนี้คนเหล่านี้ก็ไม่มีความสุขเลยอยู่ทั้งชีวิต
ไม่มี self esteem
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะ
อ่า
บางคนถึงถึงจะเป็นแบบ millionaire ก็อาจจะไม่มีความสุข
อ่าไม่มีไม่มีความสุข
เพราะมันก็มีคนที่รวยกว่า
เออ super millionaire อ่ะทำไมคนบางคนมีต้องการแสนล้านหรือต้องการรวยกับบิลเกตใช่ไหม
อ่าใช่ไหม อ่า ฮะ
แต่บางคน เคยเคยได้ยินเรื่องนิทานของเต๋าของเซนไหม เต๋าของเต๋าของเซนอาจารย์เป็นเป็นคน ไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำไปอาจจะตกปลาหรือทำอะไรอยู่ด้วยซ้ำไป แต่เขาเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วมีคนจำนวนมากมาเรียนกับเขาข้าวของก็ไม่มีบางทีเป็นขอทานอยู่ด้วยหรือเป็นอะไรด้วยนะแต่เห็นคุณค่า คุณค่าของของตัวเองเยอะ ฉะนั้นคนที่มาเรียนก็คือ อาจารย์สามารถทำให้ลูกศิษย์ที่มาเรียนเนี่ยรู้สึกบวกกับตัวเอง อันนี้อันที่เจอพูดที่ไม่ได้ปฏิเสธวัตถุข้างนอกนะครับไม่ได้ปฏิเสธวัตถุข้างนอกนั่นคือเป็นเครื่องประดับชีวิตส่วนประกอบแต่บางคนส่วนประกอบนั้นอ่ะมันเป็นส่วนสำคัญทั้งหมดของชีวิต คำถามถามว่าแล้วทำไงถึงจะ
ให้เห็นคุณค่าตัวเอง
บวก บวกกับคุณค่าของตัวเอง ที่จริงผมให้ความสนใจหนังสือที่เขียนจริงๆเขียนอีกหลายเล่มนะหนังสือเนี่ยอ่าหนังสือ
อ่าอาจารย์โชว์ได้เลยฮะโชว์ได้เลยโชว์ได้เลยครับ
หนังสือเขียนอีกหลายเล่มมากเลยทุกเล่มนี่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้คงไม่ถึงอย่างนั้นมั้งครับเนี่ยพลังแห่งความเชื่อมั่นก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ขายดีไหมอาจารย์ ติดอันดับไหมฮะ อ่านี่นี่อาจารย์
Super Change คิดด้านบวก
อืม
นะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Self Esteem หรือพูดอย่างนีโอเนี่ยนะเป็นแต่แต่ที่จริงมันเริ่มต้นจากเล่มนี้เล่มนี้
อืม
เรื่อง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  เรื่อง self esteem ฉันนั้นฉันคือเห็นคุณค่าของตัวเอง
เอาทำไงอาจารย์บอก solution เลยครับเวลาวิทยุเรามีน้อยอาจารย์
ฮะ so ฮะ solution ก็คือว่ามันมีคำคำหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกไม่รู้คุณชีพทำคุ้นกับคำจิตใต้สำนึกมันมันไม่ใช่เก็บข้อมูลมันตัวเราเนี่ยมีจิตตัวหนึ่งเรียกว่าจิตใต้สำนึกมันเก็บข้อมูลเช่น
อิด
นั่นของของซิกมาซิกมันฟรอยซิกมันฟรอยเป็นนักจิตวิทยาอีกกลุ่มหนึ่ง
อีโก้ ซิกมันฟรอย
กลุ่มพฤติกรรมนิยมไอ้กลุ่มนี้เขาเขาจิตของคนเรามีจิตสำนึกคือประสาทสัมผัสตาหู แล้วก็จิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกเราเก็บไว้ก่อน
Instinct ไม่ใช่
จิตใต้สำนึกก็คือ สิ่งที่เราเก็บข้อมูลเอาไว้ สิ่งที่ตาเราเห็นหูได้ยินเนี่ยเราจะเก็บข้อมูลเอาไว้ เช่นผมถามคุณ ชีพธรรม จารุณีนามสกุลอะไรครับ
สุขสวัสดิ์
อ่า
ครับ
ทำไมถึงทราบอ่ะ เก็บไว้ใช่ไหม
สัญญา
ชื่อเล่นชื่ออะไร
จำไม่ได้
เปิ้ลนะสมมติอะไรชื่อเปิ้ลมันก็มันเก็บข้อมูลนะไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันเก็บข้อมูลไว้ ฉะนั้นการที่เราจะให้บวกกับลบกับตัวเองขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บข้อมูลอะไรไว้จากประสาทสัมผัสที่เก็บเอาไว้ เช่น บางคนหล่อ การศึกษาก็สูงฐานะก็ดีแต่รู้สึกลบกับตัวเอง
พอ
เพราะเขาเก็บข้อมูลลบๆไว้ตั้งแต่เด็กๆเช่นพ่อบอกว่าส่วนสังคมไทยชอบพูดลบใช่ไหม
ครับ เองไม่ได้เรื่องเลย
เองเองโง่ชิบหายเรียนไม่ได้เรื่องเลย ควายอย่างเงี้ย
แต่ก็บางทีไม่ได้เรื่องจริงอ่ะอาจารย์อ่ะมันไม่ได้เรื่องจริงอ่ะทำไงฮะ
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้จริง ฉะนั้น ฉะนั้นเขาก็เก็บอันนี้เราเราพูดสองส่วนนะ
อ่าครับ
อ่าไอ้ฝีมือเนี่ยเขาเรียก ไอ คิว ถูกไหมไอ้ความสามารถ
โอเค
ไอ คิว อันนี้เขาบอกคนจะพัฒนาได้มันต้องมี อี คิว ด้วยเพราะเอ่อ
emotional
emotional คือความรู้สึกข้างในใช่ไหมครับ
intelligence ครับ
อ่าบอกโง่มันเก็บข้อมูลว่าโง่ไว้ พอเก็บข้อมูลว่าโง่ไว้เขานี่ก็รู้สึกลบกับตัวเอง คุณอาจจะประสบความสำเร็จทั้งหมดแต่คุณไม่เคยมีความสุขเพราะคุณลบกับตัวเอง
อือฮึ
นี่ยกตัวอย่างฉะนั้นการศึกษาสมัยใหม่นี่ที่เขียนการศึกษาแบบนีโอเนี่ยนะเขาถึงบอกจะให้ทั้ง
ครับ
ไอ คิว ก็ดีด้วย อี คิว ก็ดีด้วยไม่ใช่ให้ดีได้อย่างเดียวแต่สังคมปัจจุบันเขาไม่แคร์เขาสอนสอนแคร์อย่างเดียวว่าวิชาการคุณจะเก่งไหม ฉะนั้นคำพูดบางคำเขาถึงจะไม่พูด นี่ที่ถึงเปิดโรงเรียนไงครับเราเปิดโรงเรียนเพราะว่าผมเคยลบมาตลอดในชีวิต
โอเค ทำไมอาจารย์อาจารย์เป็นด็อกเตอร์อาจารย์เป็นด็อกเตอร์
เพราะ เพราะได้รับสิ่งที่เป็นลบก่อนนั้น ครับ
เอ่ออยู่ในตระกูลที่ดี เอ่อเรียนจุฬา
เด็กๆเรียนจุฬาเด็กๆเป็นแชมป์เทนนิสประเทศไทยเชื่อไหมครับเป็นแชมป์เทนนิสประเทศไทยแล้วก็เคยสงสัยนะผมเคยสงสัย
โอ้ ขนาดนั้น ว้าว
เอ๊ะทำไมสาวๆมาดูตอนนั้นหน้าตาดีด้วยนะสมัยนั้นหน้าตาดีด้วย
อืม
ก็ดูเราทำไมวะ ไม่เห็นว่ามีอะไรสักสิ้น เราไม่เคยเห็นคุณค่าของตัวเองรู้สึกตัวเองแย่ต่ำต้อยจนกระทั่งผมไปเรียนแล้วไปคอร์สคอร์สหนึ่งเนี่ยก็พูดเรื่อง self esteem แล้วก็เปลี่ยนข้อมูลในจิตใต้สำนึก โอ้โหนี่คือสิ่งที่
ทำยังไงอาจารย์ วิธีเปลี่ยน
จิตใต้สำนึกเนี่ยนะสมมติเราเก็บข้อมูลโง่ไว้ตั้งนานแล้ว พอเก็บข้อมูลโง่เราก็รู้สึกว่าตัวเราโง่ ถ้าควายก็ทำได้อย่างเดียวไถนา
อ่า
ก็มันก็เปลี่ยนข้อมูลใหม่ เขาก็บอกแต่บางทีมันได้รับมาเยอะมันได้รับมันเป็นพันคำหมื่นคำใช่ไหมโง่ก็ฉลาดใช่ไหมครับ
ครับ
เขาการศึกษาสมัยจิตวิทยาสมัยใหม่เขาเรียกว่าการทำให้เราคลื่นสมองต่ำเขาจะจะเปิดเพลงมีกระบวนการเล่นโยคะเปิดคลื่นสมองต่ำพอคลื่นสมองต่ำปุ๊บคราวนี้สมองเราจะเปิดรับ
อืม
แทนที่จะใส่ข้อมูล ห้าพัน คำก็เหลือแค่ ห้าสิบ คำเท่านั้น
อือฮึ
เขาเรียกว่า super learning
นั่งสมาธิช่วยได้ไหมอาจารย์
สมาธิวิธีที่ทำให้คลื่นสมองต่ำสมาธิบางอย่างนี่มันมองเห็นผีเห็นกระโดดเห็นอะไรยิ่งคลื่นวุ่นวายก็ต้องทำให้จิตใจสงบเคยเคยเคยเขียนอะไรได้รวดเร็วไหมคิดอะไรออกสร้างสรรค์ไหมเขาเรียกว่าเข้าสู่คลื่นอัลฟา
มัน คือ อืม
เพราะฉะนั้นกระบวนการกระบวนการเปลี่ยนแปลงให้เร็วที่สุดก็คือเปลี่ยนให้เข้าไปอยู่ในคลื่นอัลฟาซะ
คือพูดง่ายๆคือต้องพูดบวกกับตัวเอง
พูดเขาเรียกว่า auto suggestion หนึ่งต้องพูดบวกกับตัวเองก่อนแต่บางทีมัน
ครับ
มันโดนด่ามาเยอะนะมันต้องการเปลี่ยนเร็วใช่ไหมที่คำพูดเนี่ยนะพูดบวกกับตัวเองก็ได้แต่บางทีเราก็รู้สึกถ้าถูกถูกด่าว่าโง่มาเยอะแม้ว่าจะเก่งนะทำหนังสือเขียนอะไรมาเยอะอาจจะลบข้างในพอพูดชมตัวเองก็มันจริงเปล่าวะ อ่า ฉะนั้นกระบวนการเขาเรียกว่าเข้าไปสู่ trance เข้าไปสู่สภาวะคลื่นสมองต่ำเรามีท่าโยคะพอนอนตายปั๊บคราวนี้ชีพทำเสร็จผมแล้วผมใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปก็เข้าไปแล้ว ชีพทำเก่งนะหล่อด้วยมีความสามารถนะไปสอนเรียนจากฮาร์วาร์ดด้วยนะอะไรคราวนี้พอตื่นขึ้นมาปั๊บมันก็เปลี่ยนรวดเร็วนี่คือกระบวนการที่เราใช้
อืม
train อย่างที่โรงเรียนเนี่ยฉะนั้นที่ผมทำโรงเรียนก็เพื่อให้เขาไม่ได้รับสิ่งลบจากครูตั้งแต่เด็กๆเลยแต่ที่คุณชีพทำถามนี่คือโตแล้วใช่ไหม
อืม ใช่แบบพวกผมเนี่ยสักสามสิบกว่าขึ้นไปเนี่ยอาจารย์
อ่าอ่า อ่าสามสิบอ่ามันลบกันนะในสังคมไทยเขาเรียกว่า negative perfection ผมเขียนในหนังสือเล่มนี้ ไอ คิว อาจจะดีบ้านเมืองเราถึงแบ่ง แบ่งแยกไม่รักกันอะไรทั้งหลายเพราะลบแต่ละคนเนี่ยบางคนโอ้โหประสบความสำเร็จมีนึกว่าข้างในอะลบถ้าคนบวกเขาไม่แตกแยกเขาปรองดองกับทุกคนอยู่แล้ว
อืม
เนี่ยฉะนั้นกระบวนการเราก็ต้องหาทางเปลี่ยนในในสิ่งเหล่านี้
พูดคือหนึ่งก็คือพูดบวกกับตัวเอง
พูดบวกกับตัวเองพูดในสภาวะคลื่นสมองต่ำ
อืม
อันที่สองเอาอันนี้อิด ออโต้ใช่ไหมตัวเอง คบกัลยาณมิตรยังไงยังไงผมก็ไม่พูดลบกับคุณยิ่งทำเพราะผมอยู่ในนี้ผมเข้าใจเรื่องนี้เพราะมันจะเก็บข้อมูลจิตใต้สำนึกมันเก็บข้อมูลหมด ได้ยินได้เห็นอะไรมาเด็กที่เกิดมาในช่วงสงครามก็จะโหดเหี้ยม
อืม
เด็กที่เกิดมาคำพูดด้านสังคมไทยชอบพูดด้านลบ
ครับ
ขี้เหร่นะหน้าตาขี้เหร่ใช่ไหมหน้า หน้าเกลียดหน้าชังเขาเก็บข้อมูลไว้นี่คือสาเหตุซึ่ง ไมเคิลแจ็คสัน ต้องเปลี่ยนหน้าครั้งที่ จาก
อ๋อ
เนี่ยพอเขาเก็บข้อมูลไว้ มาริลีนมอนโร
ครับ
เอลวิสเพรสลีย์มีปัญหาเหล่านี้หมด
อืม
สังคมปัจจุบันเรามองเรื่องเหล่านี้เลยนะคนที่ติดยาเสพติดลบกับตัวเองทั้งนั้น คนที่ไม่รู้จักพอลบกับตัวเองทั้งนั้นฉะนั้น เมื่อเขาทำให้ข้อคลื่นสมองต่ำเปลี่ยนข้อมูลอันนี้ได้ สังคมแตกแยกไม่มี
เพราะนั้นก็ต้องเอ่อบอกข้อดี ของตัวเอง
ตัวเองชมตัวเอง
ชมตัวเอง
เอง
บางคนมันไม่หล่อจริงอาจารย์มันมันไม่หล่อจริง
แต่รอแบบของเขาไง
เออหล่อ
แล้วรอแบบของนี้แต่คนนี้ก็มีคนอื่นมาชอบอยู่ดี
ฮะ
จริงไหมครับแต่บางคนหล่อมากเลยกับผมเนี่ยวิศวะ โหหล่อสุด การศึกษาก็สูง ผมงี่เง่าผมไม่ได้เรื่องผมไม่ได้ความมีแฟนแป๊บเดียว มันมาชอบแป๊บเดียว พระเอกร้อยเมตรแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครชอบเพราะลบกับตัวเองก็จะลบกับคนอื่นด้วย
อืม เพราะนั้นก็ต้องฝึกสร้าง
สร้าง
บวกให้กับตัวเอง
ทำคลื่นสมองให้ต่ำฉะนั้นในแนวคิดหรือ
ทำยังไงอาจารย์ที่เราต่าง
เราก็มีเพลงเพลงบรรเลงที่ทำให้คลื่นสมองโอ้ยง่ายเปิดเพลง
อ๋ออันนี้ต้องเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม เปิดเพลงเบาๆ
เดี๋ยวนี้เพลงสมัยเพลงเบาๆเดี๋ยวก็มอบเพลงให้ไปด้วยพอเปิดเพลงฟังปั๊บคลื่นสมองต่ำพอคลื่นสมองต่ำปั๊บจะใส่ข้อมูลอะไรเข้าไปก็ได้
ผมชอบฟังเพลง Ave Maria
มันเป็นยังไง
กับเพลงของพวก บาคบีโธเฟนอะไรเงี้ยอาจารย์
โอ้เพลงพวกนี้สมัยใหม่ชีวิตคลื่นมันต่ำกว่านั้นอันนั้นก็ดี
อ๋อจำ นั่นก็ดี
ก็ดีแต่อันนี้เขาเรียกว่าเป็น New Age ที่ทำให้คลื่นสมองต่ำ
สุน สุนทราภรณ์โอเคไหมฮะ
ก็โอเคแต่อันนี้เราต้องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเร็วใช่ไหมเราก็ต้องคลื่นต่ำกว่านั้นอีก
ฮะ อืม
คลื่นที่ต่ำไปกว่านั้นเพื่อเราจะเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว
อืม
เด็กจะเรียนหนังสือได้เร็วอย่างที่โรงเรียนเนี่ยไปโรงเรียนใช้วิธีด้านบวกหมด การศึกษาสมัยใหม่จิตวิทยาสมัยใหม่คือใช้วิธีด้านบวกให้เขารู้สึกบวกกับตัวเองเช่นรอยยิ้มของคุณครูคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งให้เขารู้สึกบวกกับตัวเอง
อืม
คำชมการสัมผัส
มัน มันจะมันมันมันจะทำให้เด็กไม่แข็งแกร่งมากนะ
โอ้คนที่บวกนี่จะแข็งที่สุดเลย บวกนี่จะแข็งที่สุดยิ้มได้เมื่อถูกเยาะ หัวเราะได้เมื่อถูกเย้ยเฉยเมยได้เมื่อถูกชม เพราะเขาก็บวกกับตัวเองเขาก็บวกคนรอบข้าง คนที่ลบเลยครับโดนอะไรนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
คล้ายๆกับ เรื่องไมเกรนนะอาจารย์มันเกี่ยวไหม
มันเป็นไง มันเช่น
อย่างเช่น โค้ช นักมวย
อืม
นักมวยกำลังจะถูกน็อกใช่ไหม
อืม
กำลังจะถูกน็อกนะเฮ้ยอีกยกเดียวนะอดทนหน่อย
โอ้สำคัญมากเลย
อดทนหน่อย
นี่ไงถึงพูดเรื่องเขียนเรื่องนี้ดี
อะไรฮะ
พูดอย่างนีโอพูดยังไงให้เขาเป็นอย่างนั้นด้วยแล้วเขารู้สึกบวกกับตัวเองด้วยและรักเราด้วยนี่คือพูดแบบนีโอ
อืม
พูดแบบนีโอคือใช้วิธีด้านบวก
แล้วมันเกี่ยวไหมเกี่ยวกับทีมฟุตบอลกำลังแพ้แล้ว motivate เนี่ยคล้ายๆกันไหมอาจารย์
โอ้ เกี่ยวมากเลยก็ผมเป็นโค้ชเทนนิสด้วย
อ๋อ
ฉะนั้นพูดบางประโยคเขาลุกขึ้นมาสู้ใหม่ก๊อกสองก๊อกสามมี แต่คำบางคนพูดบางคำแสดงอาการบางอย่างเขาแพ้เลย
พยายามหน่อย
เออหรือโหหน้ายิ้มทุก
คุณ ลูกพยายามหน่อยกับเฮ้ย อันนี้หน่อยดิอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ ยังไงยังยังไงจะดีกว่า
ทางบวกเลยต้องใช้ทางบวกกว่าเพราะว่าเพราะว่าเกิดเขาฝังทางลบใช่ไหมครับแข่งครั้งต่อๆไปเขานี่เขาลบกับตัวเอง
อืม
เขาก็ motivate ตัวเองไม่ได้
ครับอ่ะอยากรบกวนให้อาจารย์
แต่มัน
สรุปเกี่ยวกับเรื่องของ การพูดบวกกับตัวเองหน่อยครับว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างครับ
ฮะ คุณพูดในสภาวะที่คลื่นสมองเราต่ำยกตัวอย่างเช่นตื่นนอน พูดตอนนี้คลื่นกำลังสงบ ชมตัวเองเลย
ผมว่า
ในนี้บอกชมตัวเองทุกวันชมคนชมโดยไม่เปรียบเทียบนะครับมีข้อแม้ข้อข้อ ชมโดยไม่เปรียบเทียบเพราะเราเป็นหนึ่งเดียวในโลกในจักรวาลนี้เราไม่เหมือนใคร ต้องชมโดยไม่เปรียบเทียบถ้าชมโดยเปรียบเทียบมันจะลบหนักกว่าเดิมจะเป็นคนขี้อิจฉาจะเป็นอะไรทั้งหลายคือเราแต่ละคนแตกต่างกัน
อืม อืม
ก่อนนอนตื่นนอนหรือฟังในเพลงช่วงที่เราเปิดเพลงเบาๆเป็นคลื่นสมองต่ำเดี๋ยวผมฝากไปเดี๋ยวไง เปิดใส่เข้าไปในนี้ก็ได้
ใส่ในวิทยุเนี่ย
หรือใส่หรืออะไรเข้าไปเดี๋ยวผมให้ให้ซีดีครับ
เดี๋ยววันหลังวันหลังจะเชิญอาจารย์ไปทำคลื่นสมองต่ำในวิทยุ
อ่าก็ได้ก็ที่ผมว่าเป็นสิ่งแล้วจะเกิดพอพอคลื่นสมองต่ำครับรู้สึกบวกกับตัวเองรู้สึกบวกคนรอบข้าง
อืม
ความปรองดองก็เกิด
อืม
ผมอยากให้ที่ม็อบตั้งหลายครั้งแล้วตอนที่ม็อบเนี่ยเปิดเพลงเนี่ยนะจบนะ
เอาไว้ได้ไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ไม่ได้
คลื่นเข้ามายอมสิใช่ไหมเออ
อาจารย์ เขาเรียกว่ามัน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  มันไม่ใช่การ
คนละเรื่องกันเออผิดการ อ่าแต่บางทีมันก็ต้องปรองดองต้องมีความเห็นอกเห็นใจบ้าง
ครับ
กับคนอื่นใช่ไหมฮะมันต้องเห็นอกเห็นใจกันด้วย
หนึ่งก็คือพูดบวกกับตัวเอง
อ่า อ่า
พูดไปเรื่อย
เราเราสี่ห้าข้อในแนวคิดนี้ยิ้มชมสบตาสัมผัสสวัสดี
ๆอืม
ทำให้รู้สึกดี
ยิ้ม
ยิ้มชมสบตา
ชม สบตา
ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจอยากให้ใครรู้สึกดีกับตัวเองสบตาเขา
ครับ อืม
อยากให้เขาแย่สบตาคนอื่นซะ
อืม
สัมผัส We need four hugs a day for survive, eight hugs a day feeling good, twelve hugs a day ลิงโลดเราสังคมไทยไม่ค่อยชอบสัมผัส
อืม อืม อืม
และสวัสดีเนี่ยเป็นการเติมพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
นะฮะ
ยิ่งกว่าการจับมือยิ่งกว่าการโค้งเราสวัสดีกับใครเราก็รู้สึกดีเราถูกใครสวัสดีก็สวัสดีที่โรงเรียนเราถึงสวัสดีกันแหละเด็กสวัสดีครูครูสวัสดีเด็กความสุภาพอ่อนโยนความเป็นมิตรก็จะเกิดขึ้นก็บอกอันนี้คือการสร้างความรัก
อืม อืม
ให้กับตัวเองให้ให้กับสังคม แต่สังคมไทยมักจะเป็นอีกทางหนึ่งไงมันจะเป็นอีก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 ทางหนึ่งสวนทางกับทางนี้
ครับ ก็ขอบคุณอาจารย์มากครับที่ได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ
Self Esteem
Self Esteem การพูดบวกกับตัวเองนะนัก
ครับ
เอ่อหนังสืออาจารย์ไปหาซื้อที่ไหนครับ
ศูนย์หนังสือจุฬานะฮะถ้าเขายังมีอยู่ศูนย์หนังสือจุฬาฮะฮะ
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ